ตรง
ส่งเสียงกรี๊ดให้เชนหน่อย
ลงใจไว้ให้เธอหมดใจเองแล้วหูบอลงใจไว้ให้เธอหมดใจเธอเองแล้วหูบอ
อ้าวสวัสดีครับผมเชนศิรสิทธิ์ภัยวิจารณ์ครับ
คนเหนือลำมาอีสานเลย
อ่ะแนะนำตัวละ ขอ
เด้อสาวเป็นแฟนกันเนาะเฮากันแน่ใจเด้อทอง ยอม
โอเคงั้นเล่าประวัติก่อน เดิมนะครับผมเป็นครอบครัวที่ยากจน ยากจนเลยล่ะ คือพ่อแม่ตั้งแต่ผมที่เกิดมานะครับลืมตาเห็นเขาเนี่ยทำสวนผักอย่างเดียวเลย ปลูกผักขาย เนี่ยประมาณสิบกว่าปีเลยครับที่แบบทำอาชีพนี้แล้วส่งผมเรียนแต่ผมอะมองเห็นพ่อแม่ตัวเองนะครับ คือวันๆเนี่ยหลังเนี่ยโดนแดด แล้วเหงื่อเต็มตัวการทำแปลงอย่างเงี้ยครับ มันต้องใช้ แรงคนอะ ในคนขุด ทำแปลงอย่างเงี้ยครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ จะร้องไห้แป๊บนึงครับ <laughs> เดิน เช้า พ่อตัวเองไปขุดทำแปลงผัก เหงื่อเต็มตัวทั้งหมดทำอย่างเงี้ยทุกๆวัน แล้วช่วง กลางวันหรือเย็นอย่างเงี้ยครับ แม่ต้องไปเอาผักอย่างเงี้ยออกจากแปลง แล้วแบกกลับมาบ้าน แล้วเอาไปล้างน้ำยังไม่เสร็จแค่นั้นครับต้องมาแยกผักจัดเป็นมัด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  เพื่อที่จะเอาไปขายในตลาดเช้ามืดนะครับ แล้ว ไม่ได้นอนอ่ะ เที่ยงคืนหรือตีหนึ่งต้องออกไปตลาดส่งเช้ามืดนั่งขายปูกับพื้นอย่างเงี้ยครับ กว่าจะกลับมาอีกทีก็ประมาณ แกไม่ได้นอนอ่ะเที่ยงคืนไปเลย ไปวางขายตลาดตีสองกลับมาบ้านเพราะตอนนั้นเป็นตลาดส่งเนาะ กลับมาอย่างเงี้ยครับทำชีวิต ประจำวันของเขาเองเนี่ยสิบกว่าปีที่ส่งผมเรียนมาครับ แล้วก็ แล้วเสริมด้วยสวนมะลิ อันนี้คือณปัจจุบันที่ผมให้เขาหยุดงานทั้งหมดแล้วผมลงไร่สวนมะลิให้เขาครับ เป็นสวนมะลิซ้อน ไม่ใช่มะลิลาเนาะเพื่อทำให้เขาเนี่ยสบายขึ้นแค่เก็บเป็นดอกเนี้ย ดอกละหนึ่งบาททำเป็นช่ออย่างเงี้ยครับ เนี่ยช่อละสิบบาททุกวันนี้แกมีรายได้วันละหนึ่งพัน โดยที่แกไม่ต้องไปแบก จอบขุดดินอย่างเงี้ยทุกวันถ้าเรามีพ่อแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าทำสวนผักมันจะเป็นแบบนี้จริงๆ แล้วก็ตอนนี้เขาแก่แล้วณปัจจุบัน ผมให้เขาหยุดแล้วผมลงสวนอย่างเงี้ยให้เขาอยู่ประมาณ ห้าร้อยท่อ ท่ออะไร ท่อ ท่อ พี วี ซี ครับไอ้ท่ออะไรเขาเรียกว่าท่ออะไรครับ เออ อะไรประมาณนี้นะครับห้าร้อยท่อ ต้นมะลิทั้งหมดมีอยู่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าต้น ตอนนี้เขาเก็บขายทำรายได้ปีละ หกหมื่น บาทครับ เนี่ย ด้วยแรงด้วยแรงที่ว่าแบบเห็นว่าพ่อแม่ตัวเองเนี่ย ลำบาก ส่งเราเรียนเงินบาทหนึ่งสมัยนั้นน่ะยี่สิบห้าสตางค์มีค่านะครับ รวยมากๆแล้วตอนนั้นน่ะผมได้กินแค่นั้นแล้วไม่มีโอกาสได้เรียนพิเศษหรืออะไรอย่างเงี้ยครับตามตามที่คนอยากเรียนได้แต่ว่า เห็นพ่อแม่ลำบาก ตั้งใจเรียนมากเลยครับ จนเอาตัวเองเนี่ยเข้าสถาบันพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังได้ครับ ความคิดตอนนั้นคืออยากจะให้พ่อแม่สบายแล้วอยากเป็นครู เพื่อที่จะเอาเงินเดือนตัวเองเนี่ยไปเลี้ยงเขาครับ แล้วก็จบปริญญาตรีได้เป็นคนแรกของตระกูลทั้งหมดสี่สิบครัวเรือนครับ เป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่เลย แล้วก็เขาเนี่ย ด้วย คือจะร้องอย่างนะคือ เงินทุกบาทที่เขามาเป็นด้วยเหงื่อครับส่งให้ผมเรียนเนี่ย จนแบบเทอมแรกผมได้ สามจุดแปดห้า เลยนะครับ ครับผมเลยแบบโทรไปร้องไห้กับแกเลยอะว่าได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับจนเอาตัวเองจบจนได้แต่ พอมีโอกาสได้ไปฝึกงาน ฝึกสอนที่มหาเอ่อเทคนิคนะครับเพราะว่าผมเรียนทางช่างสายช่างไฟฟ้าเนาะ ปรากฏว่าไปดูปุ๊บเงินเดือนของข้าราชการนะครับมันได้แค่ เจ็ดพัน มันไม่พอใช้ณปัจจุบันตอนนั้นเนี่ยในช่วงระหว่างเวลาเรียนนะครับประมาณเอ่อ ปีสุดท้าย ได้จับธุรกิจตัวหนึ่งครับเป็นธุรกิจของคอสติกครับพอได้ยินไหมคอสติกปากคอสติกกันยังไงครับ พัฒนาตัวเองเลยอ่ะปิ้นแล้วก็ไปแปะตามเสาขับมอเตอร์ไซค์แปะตามเสาไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับเราเป็นคล้ายๆแบบเอเย่นเนาะ คือรับงานแล้วส่งต่อรับงานแล้วส่งต่อแล้วกินหัวคิวณตอนนั้นก่อนที่จะจบปริญญาปีสุดท้าย มีเงินเก็บสามแสนบาทครับ เลยเป็นจุดผันตัวเองให้ทำธุรกิจตัวเองโดยไม่เข้าบริษัทไม่เข้าโรงงานอะไรเลย และจนถึงปัจจุบันนี้ครับ เนี่ยครับมันเป็นจุดเปลี่ยนครับว่าการทำธุรกิจที่ ไม่ต้องกินเงินเดือนมันได้เงินเดือนมากกว่าครับแล้วมันเป็นอาชีพอิสระเนาะ หมดเลย จบปุ๊บวิ่งขายตลาดนัดขายแว่นตานาฬิกาขายเสื้อผ้าลองทุกอย่างเลยครับ เนี่ยผมลองหมดเลย แล้วก็ให้เหตุผลที่บ้านว่า ทำไมถึงไม่รับข้าราชการ ก็เลยบอกว่าเนี่ยข้าราชการแม่เงินเดือนมันแค่เจ็ดพันนะ บวกค่าคอมค่าโอทีที่จะสอนนอกเวลาเนี่ยผมว่าไม่เกินหมื่นห้า แต่อันเนี้ยผมมาขายแค่เสื้อผ้าแว่นตานาฬิกาเนี่ย มันได้กำไรประมาณสองเท่าเขาเลยเข้าใจ แล้วก็บวกเจ้าจังหวะช่วงนั้นเรามีเงินให้เขาแล้วครับเดือนละเอ่อผมมีเงินเก็บสามแสนเนาะเอาไปลงทุนทั้งหมดนะครับ แล้ว มีโอกาสเข้ามาเปิดกิจการร้านมือถือครับ เนี่ยตรงนี้มันเป็นจุดที่ผมทำรุ่งมากเลย ในช่วงนั้นเคยเธอเคยเจอโทรศัพท์รุ่นสามสามหนึ่งศูนย์ไหมครับ รุ่นนั้นเป็นรุ่นที่ผมขายดีมากๆแล้วรวยเลยล่ะเอาง่ายๆคือรวยเลยแล้วอยากเป็นเจ้าของกิจการหลายๆสาขา อย่างเงี้ยครับพอหลายๆสาขาเสร็จปุ๊บกู้ธนาคาร เพื่อเอามาเปิดลงทุนและจ้างลูกน้องขยายออกไป เพื่ออยากรวยเพิ่ม ปรากฏว่าสิ่งที่กู้เข้ามาทั้งหมดขาดทุน หมดเลยครับขาดทุนหมดเลยสองล้านมีหนี้สินของธนาคารแล้วก็ เราก็จำเป็นต้องเปิดเพราะอยากกำไรแต่มันก็ไม่ได้แล้วครับ กลายเป็นว่าติดหนี้ธนาคารอีกสองล้าน แล้วเจอภาวะพิกฤต โรคระบาดเข้ามาอีก ก็คือโควิดนะครับสองปีซ้อนกลายเป็นว่าทำให้ผมหมดตัว เลย ต้องคิดหาวิธีเพราะเรามีลูก เราจะทำยังไงต้องส่งให้เขาเรียนจนจบให้ได้อย่างเงี้ยครับ ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะมันหมดตัวแล้วอ่ะก็เลยไปนั่งปรับความเข้าใจอยากนั่งแบบ คิดว่าเราจะทำอะไรต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยไป <laughs> นั่งกินเหล้าที่ผับนั่งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยขอบคุณผู้ชายคนนี้มากๆครับทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไปในทางที่ดี คุณบอสเทเลวินครับ ทำให้เป็นชีวิตผมเนี่ยเปลี่ยนจุดจากแบบที่ผมแบบร่วงเนี่ยครับแล้วขึ้นมาอย่างเงี้ยภายในเก้าเดือน อย่างที่คนเคยเจอผมเนาะเก้าเดือนนี้เต็มๆเลยผมขอบคุณผู้ชายคนนี้มากๆเลยที่ทำให้ ทำให้ผมตัดสินใจถามว่าเขาทำอะไรในช่วงที่ผมแบบตกไปแล้วครับแล้วอยู่ๆเราเห็นเขาว่าทำไมเขาแบบ มีแต่มีความรอยยิ้มอ่ะมีแต่ความสุขแล้วก็ มันไม่มีความลำบากไม่เคยบ่นเรื่องนี้ให้เราฟังเลยครับจนเราเห็นเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆได้ถามว่าอยากทำ พออยากทำเสร็จปุ๊บก็ยังไม่ให้เราทำบอกมึงเป็นเพื่อนกินเหล้ากูเถอะ ไม่ให้ทำ พอไม่ให้ทำทำไงอ่ะอ้อนอ่ะจนทำให้ได้อ่ะเอางี้ก็แล้วกันช่วงนั้นบอกว่ากูขอขายใน Lazada Shopee ได้ไหมมันบอกบริษัทกูไม่ขายไม่ได้นะถ้ามึงขายมึงโดนจับเลยนะอะไรเงี้ยตอนนั้นเลยท้อก็เลยแบบมีฐานลูกค้าใน Shopee Lazada อยู่ประมาณ สามพัน กว่าคนครับถ้าขายได้ผมรวยเลยนะเนี่ยแต่ปรากฏว่ากลับไปคิดอีกหนึ่งวันอีกหนึ่งวันกลับมาหามันเลย ทำไมกูไม่เปลี่ยน mindset ตัวเองกูก็ไปเรียนรู้เพจก็ได้นี่หว่าอะไรเงี้ยเราก็สร้างขายเพจก็ได้วันนั้นก็เลยอ้อนจนได้ขาย <laughs> จนได้ขายครับ บันดาลใจของผมคือแรงแบบผลักดันให้ผมว่าทำยังไงก็ได้ให้ลูกผมจบ แล้วเรียนจนสูงที่สุดโดยที่เขาไม่ต้องมารับรู้ปัญหาว่าเราไม่มีเงินนะครับ เนี่ยคือคนนี้เลย ณปัจจุบันสอบติดเตรียมอุดมนะครับ ครับ <laughs> แล้วกำลังจะเข้าคลาสเรียนสัตวแพทย์ครับ เป็นไง ตอนนี้เขาได้แล้ว เนี่ยเปิดหมดทุกอย่างเลยร้านทุกอย่างยี่สิบบาท อันนี้ก็เตรียมอุดมอันนี้ก็เขาก็ได้ไปประกาศมาแล้วก็ให้มาเขาจบด้วย สามจุดเก้าห้า นะครับ เป็นไงครับ ก็เลยแบบเอาละมีลูกคนเดียวเราก็อยากให้เขาได้แบบเรียนสูงๆแล้วก็ให้เขามีเงินเก็บอะไรไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ จนมาเจอคุณบอสเทเลวินทำให้ผมมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็เก็บเงินเพื่อเขาไว้คนนี้ทำให้ผมขายออนไลน์ เก้าเดือนครับ สามล้านบาทครับ อันนี้คือเก้าเดือนนะครับเก้าเดือนสามล้านบาทนี่เป็นจุดพีคของผมเลยทำให้ผมแบบได้ขึ้นเวทีต่างๆนานาและแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้รู้ว่าสิ่งที่ผมทำมามันถูกทางแล้วการขายออนไลน์ต่างๆนานาเนี่ยทำให้ผมแบบ มันเป็นทางของเราอะแล้วเราอยู่กับลูกเราอยู่กับบ้านเราแบบไปไหนแล้วก็ทำงานได้ไปอยู่ตำแหน่งไหนแล้วก็มีเงินตลอดเข้าทุกวัน ซี โอ ดี เข้าวันละหมื่นวันละสองหมื่นวันละสามหมื่นขอบคุณคุณบอสธีรวินครับ นี่คือเก้าเดือนทั้งหมดที่ผมทำยอดกำไรได้ แล้วทำให้ผมผลักดันขึ้นจริงๆแล้วตำแหน่งของผมคือ Beyond นะครับแต่ตำแหน่งรองรับของบริษัทคือ Premier ครับ ในเดือนที่แล้วที่ผมขึ้นได้ เป็นตำแหน่งที่ภูมิใจที่ว่าที่ตัวเองการขายของตัวเองเนี่ยทั้งล้วนๆเลยอ่ะผลักดันตัวเองขึ้นได้ถึงขนาดนี้แค่นี้ผมพอใจ แต่ว่าถ้าเกิดว่าการที่จะขึ้นตำแหน่งได้อีกเนี่ยเราคงต้องมีลูกทีมแล้วปั้นลูกทีมให้ขายได้เหมือนเราปั้นลูกทีมให้ขายได้เหมือนเราผมก็ภูมิใจเขาก็ขายได้เราก็ขายได้แล้วก็มีผลลัพธ์ร่วมกันทุกคนยิ้มร่วมกันหมดอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นคือสิ่งเป้าหมายที่ผมจะดันลูกทีมผมหรือลูกโดยตรงจากผมอะไรอย่างเงี้ยครับ ผลลัพธ์ทั้งหมดจากที่เราเห็นเนาะนี่คือต่อวันที่ผมทำได้ครับ เคยทำได้สูงสุดวันละสามหมื่นกว่าบาทในวันที่ผมประกาศที่งานงานใหญ่ของเราอะนะครับแล้วเป็นจุดพีคที่สุดแล้วก็เป็นจุดดับของผมที่สุดเช่นเดียวกันครับ จุดนี้จะเป็นจุดดับของผมคืออะไรจากที่ผมเคยแชร์เนาะ มือดีไงส่งเข้ามาในเพจส่งเข้ามาในเพจปุ๊บอยากให้เรายืนยันตัวตนผมก็ลืมลืมสังเกตพอเข้าไปยืนยันตนมือถือไม่ได้ความใจร้อนของเราโทรไปให้น้องทำพอให้น้องทำเปิดโน้ตบุ๊กทำรหัสยืนยันเข้า Facebook ตัวเองแล้วก็แล้วก็เราก็ส่งรหัส Facebook ตัวเองให้น้องเข้าไปก่อในระบบโน้ตบุ๊กปรากฏว่าไม่ถึงแค่ไม่ถึงนาทีอ่ะเงินดูดออกไป แปดพัน เอ้ยไม่ใช่ เจ็ดร้อยพันกว่าเจ็ดร้อยพันกว่าเจ็ดร้อยแปดพันกว่าบาท ที่อยู่ในบัญชีที่ผมตัดตัดเงินนะครับ หายไปทั้งหมดในพริบตารู้เลยว่าตอนนั้นโดนหลอกโดนแบบมิจฉาชีพกดออกไปทั้งหมดเลยครับแล้วเพจผมหายหมดเลยยก ยกทั้งหมดเลย Facebook ก็หายเพจทั้งหมดที่ขึ้นมาที่วิ่งดีๆเลยครับหายหมดเลยอันนี้จะแชร์ประสบการณ์ให้ดูแล้วทุกคนก็ต้องเตรียมการและรอรอที่จะรับมือกับมันนะครับอันนี้จากที่ผมเป็นมาเองแล้วก็จากที่ทำรายได้วันละ เอาไปง่ายเดือนละเกือบล้านเนาะ แต่มันหายในพริบตาในค่ำคืนเดียว พอหายไปดับเครื่องคืนเดียวผมร้องไห้นะครับวันนั้นผมเสียใจมากแต่ปรากฏว่าผมโชคดีอยู่กับคนพลังงานบวก พลังงานบวกเข้าดึงผมกลับมาในทันทีในคืนนั้นเลยครับ คืนนั้นจริงๆเนี่ยนะที่ผมแบบ คือเราอะ ไปอย่างนี้แล้วอะแล้วร้องไห้ไปแล้วอะ แล้วก็อยู่เขาดึงผมกลับขึ้นมาแต่คืนนั้นเขาสร้างไปเลย เอาไลน์สร้าง สมัครบัตรใหม่ให้ผมทันทีแล้วติดต่อน้องน้ำให้ผมทันทีเลยให้แบบเป็นช่วยแอดมินในการแบบยิงแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเขาเอาเพจให้ผมเพื่อให้ในการยิงออกไปก่อนเพื่อที่จะเลี้ยงเพจตัวเองแต่ว่า แค่นั้นอะผมภูมิใจแล้วอะคนพลังกำลังบวกช่วยผมแล้วอะพอช่วยผมเสร็จปุ๊บกลับไปนอนกลับไปนอนขึ้นผมสนุกนะกลับไปนอนตื่นมาตีห้าผมก็ ไม่ได้แล้วอะ คือเมื่อ ผู้นำเราเอ่อครอบครัวของเราช่วยเราขนาดนี้แล้วเราเราไม่รอแล้วอะพอเราไม่รอปุ๊บตีห้าขึ้นมาผมสร้างเพจขึ้นมาสี่เพจเลยปึ้ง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 เฟซบุ๊กอันใหม่ผมขึ้นมาแล้วปุ๊บ แล้วก็ดันวิดีโอทั้งหมด เพจละห้าคนห้าวิดีโอเลยครับแล้วก็รีวิวผมดันหมดเลยอะณตอนนั้นผมยิงออก ad ออกไปเลยผมไม่สนใจแล้วผมบอกว่ายิงออกไปแล้วนะแล้วเพจไม่มีปัญหาครับ แล้วยิงได้ยาวเลยครับ แล้วตอนนี้แบบ จากปกติแล้วผมมีปัญหาสองวันคือขายไม่ได้เลยเพราะว่าเราเพิ่งสร้างเพจใหม่พอสร้างเพจใหม่แล้วผมยิงผมไม่รอกลายเป็นว่าผมเพิ่งรู้ตอนหลังว่ามันผิดมันผิดวิธีในการใช้การยิง ad เพราะมันต้องเลี้ยงเพจก่อนหรือว่าสร้าง Facebook ก่อนแต่ที่คนเลยรับรู้มานะครับแต่ว่าใจมันร้อนอ่ะคือณตอนนั้นกำลังจะขึ้นตำแหน่ง ขึ้นตำแหน่งตรงนี้เลยในเดือนนั้นแล้วอีกอันนึงเนี่ยเรากำลังจะทำเรื่องผ่านของทริปทริปที่เราจะไปเกาหลีกันนะครับรอไม่ได้รอไม่ได้เป็นช่วงจังหวะของครึ่งเดือนแล้วครับผมก็เลยลุยเต็มที่ขอบคุณผู้นำสามคนที่แบบช่วยกันประคองผมและทำให้ผมขึ้นตำแหน่งได้คนนั้นผมขอเอ่ยชื่อหน่อยครับ คุณมอสเทลวินครับ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับคนที่สองที่เป็นแบบแม่พิมพ์สำคัญที่ผมให้กำลังใจผมเลยครับขอบคุณพี่ใหม่ครับพี่ใหม่อยู่ไหนครับ ขอบคุณมากนะคนนี้เป็นคนที่แรงบันดาลใจสำหรับผมเลยที่ทำให้ผมแบบ มีแรงและเป็นแรงฮึดเป็นแบบสุดๆแล้วพากันช่วยเหลือขอบคุณอีกคนสำคัญมากๆครับพี่ไปครับ พี่ไปครับ คนนี้เป็นคนที่ประคองและคอยที่แบบช่วยเหลือผมอย่างเต็มที่แม้แต่ว่าผมมีปัญหาอะไรที่ช่วยผมมานี่คือสายงานของครอบครัวนิสมาร์เก็ตทั้งหมดที่ทำให้พวกเราเนี่ยอยู่กันแบบมีความสุขอันนี้ผมรับรู้ได้แล้วก็แบบ คือผมกูไม่ทำยังไงก็ได้กูไม่ไปจากไหนแล้วกูจะช่วยลูกทีมให้ดีที่สุดอันนี้คือประสบการณ์ที่ที่ผมได้รับมาแล้วก็กลายเป็นจุดพีคทั้งหมดที่ผมทำแสดงตัวตนใน Facebook ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นรายได้หรือว่าเป็นอะไรต่างๆนานาเนี่ยทำให้ผมมีลูกทีมที่ดี ลูกทีมที่ดีเดี๋ยวผมคืออะไร ห้าสี่คนนี้ที่ผมเข้ามาโดยบังเอิญ โดยบังเอิญที่แบบหมายความว่าเรามีความมีเขาเรียกว่าอะไรครับไม่ใช่ที่ดีแล้วก็สร้างตัวตนใน Facebook ที่ดีคนนี้เป็นลูกคนแรกที่ผมที่นำเข้ามา ผมป้อน ผมป้อนนี่คือน้องอาร์มนะครับมามาวันนี้ด้วยนะครับน้องอาร์มอยู่ไหนครับ อ่านู่นมาจากชลบุรีนะครับคนนี้ อ่าคนนี้เนี่ยผมปั้นขึ้นมาเองเลยทำรายได้ทั้งหมดเดือนละเจ็ดหมื่นบาท ดูที่ให้มาส่วนน้องจวงนี่คือลูกลูกอีกคนหนึ่งคุณเยาวรัตน์แล้วก็พี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์อยู่ไหนครับ พี่เอ็กซ์ที่เมื่อวานเนี่ยคนนี้ที่เพิ่งเข้ามาออกไปข้างนอกเมื่อวันที่ขึ้นเข้ามาเนี่ยครับ ภายในยี่สิบวันจากปกติวันละสองเซตสามเซตสี่เซตเนี่ยกลายเป็นว่าวันละเจ็ดเซตแล้วทุกคนที่ผมทำให้ทุกคนมีความสุขหมดเลยมียอดเงินอย่างน้องจวงเนี่ยครับที่ก็มาในวันนี้เหมือนกันคนนี้ก็ทำรายได้ได้ดีทำให้ผมแบบโอเคแค่นี้ก่อนแล้วให้เขาไปต่อยอดเอาทุกคนมีรายได้ทุกคนก็มีความสุขเนาะ อันนี้เป็นเรื่องจริงของระบบดูเขาการแพ็คของของพวกเขาครับ ทำให้ผมผ่านทีมเกาหลีได้ครับ และยอดขาย อันนี้คือจุดสมบูรณ์เลยจะแชร์ประสบการณ์ให้รู้ว่าทุกคนจะต้องเตรียมเพจสำรองไว้แล้วนะครับเตรียมเลยไม่ใช่ของตัวเองถ้าสร้าง Facebook ขึ้นมาใหม่แล้วก็เตรียมเพจสำรองขึ้นมาประมาณ สองถึงสาม เซตเลยเพื่อกันไว้ว่าเพจหนึ่งมีปัญหาเพจสองใช้ได้แล้วเพจสามมีปัญหาใช้ได้เพจสองมีปัญหาเพจสามใช้ได้อย่างเงี้ยครับซึ่งผมเป็นตัวแชร์ประสบการณ์คนหนึ่งที่ผมไม่เคยสร้างเพจสำรองเลยและตอนนี้ผมเริ่มทำแล้วนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยสะดุดกับการหาเงินเนาะอันนี้อยากให้เตือนแล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้รับฟังเนาะอันนี้อาจจะเป็น ประสบการณ์ดีๆแล้วก็แชร์ประสบการณ์ดีๆให้ทุกคนได้รับรู้แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยร่ำรวยไปตามกันเนาะขอบคุณนะครับ
ปรบมือให้กับเชนด้วยครับ